คืออย่างนี้ครับการจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างล่าช้าเนี่ย มันจะมี บทลงโทษทั้งทางแพ่งนะครับ เรียกว่าเบี้ยปรับและเงินเพิ่มเบี้ยปรับเนี่ยมีอยู่3อัตราก็คือว่าอันดับแรกถ้าช้ากว่ากำหนดที่ระบุในหนังสือแจ้งประเมินเนี่ยนะครับ แต่ยังไม่ได้รับหนังสือเตือนอันนี้โดนเบี้ยปรับ 10% ของภาษีค้างชำระ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพ้นกำหนดไปแล้วได้รับหนังสือเตือนแล้ว ยังไม่เกินกำหนดของหนังสือเตือนอันนี้จะโดนเบี้ยปรับ20%ของภาษีค้างชำระนะครับแต่ถ้าพ้นกำหนดในหนังสือเตือนไปแล้วก็ยังไม่ได้ชำระไปชำระในภายหลังเนี่ยจะโดนเบี้ยปรับ40%ของภาษีค้างชำระ นอกจากเบี้ยปรับเนี่ยก็ยังจะมีเงินเพิ่ม1% ของภาษีค้างชำระต่อเดือน1% ต่อเดือนนะครับแต่เงินเพิ่มนี้จะต้องไม่เกินจำนวนภาษีที่ค้างชำระนะครับถามว่าไม่จ่ายได้ไหม ไม่จ่าย จริงๆแล้วไม่จ่ายก็ได้แต่ว่ามันมีมาตรการบังคับก็คือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่เป็นหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีเนี่ยเขามีอำนาจบังคับคดี ยึดที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเราออกขายได้ก่อนฟ้องคดีนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติของภาษีอยู่แล้วเหมือนกรมสรรพากรอย่างเงี้ยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาถ้าค้างจ่ายหรือนิติบุคคลอย่างเงี้ยถ้าค้างจ่ายในกรมสรรพากรก็มีอำนาจยึดอายัดทรัพย์ของผู้เสียภาษีเนี่ยออกไป ชำระภาษีได้เหมือนกันเลยครับอปท.ก็มีอำนาจที่จะยึดอายัดทรัพย์ของเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นนะที่ค้างชำระภาษี ออกไปขายทอดตลาดมาชำระภาษีคงค้างได้นะครับนอกจากโทษในทางนอกจากเบี้ยปรับเงินเพิ่มในทางแพ่งแล้วมาตรการบังคับคดี ยึดอายัดทรัพย์แล้วถ้าเกิดว่าเป็นการแจ้งภาษีเท็จนะครับหรือว่าสร้างหลักฐานเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ยมีโทษอาญาด้วยมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาท นะครับ ก็กล่าวโดยสรุปก็คือมีเบี้ยปรับเงินเพิ่มแล้วก็ถ้าไม่ชำระก็จะโดนยึดทรัพย์โดยที่ ไม่ต้องฟ้องคดีด้วยยึดได้เลยครับ